สวัสดีค่ะ pick a card สั้นๆ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมากันในหัวข้อเขารู้สึกเสียดายหรือเสียใจบ้างไหมที่ทำลายคุณทำร้ายด้วยรูปแบบต่างๆเลยนะคะ ไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นทำร้ายแบบไหนบ้างแต่ทำให้คุณเสียใจนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขารู้สึกเสียใจบ้างไหมนะคะ ก็จะมีเหมือนเดิม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค เลือกได้แล้วเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกองแรกกันเลยนะคะว่าเขารู้สึกเสียดายหรือเสียใจบ้างไหม โอ้ The Hermit Reverse เลย แล้วก็ โอ้ Ace of Cups Reverse อืม อ่า แล้วก็ The Wheel of Fortune Reverse อ่ะ มีสามใบนะคะ Hermit แล้วก็แปดถ้วยกลับหัว แล้วก็ The Wheel of Fortune กลับหัวหมดเลย คนคนนี้เป็นคนที่เอาตรงๆเลยนะ อืม ไม่สำนึกหรอก เอาจริงๆ ถามว่ารู้ไหม รู้ว่าเขาผิด แต่เขาไม่สำนึกเพราะดูเหมือนเขาจะโทษสิ่งอื่นๆหมดเลยอะอย่างเช่น อ่า อาจจะมองว่าโชคไม่ดีที่มันเป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นจากเขาคนเดียว อาจจะเข้ามาเจอกันด้วยจังหวะที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ ที่สำคัญง่ายๆเลยนะคะ คนคนนี้ เขารู้นะ รู้แต่ไม่สำนึก แล้วก็ไม่ได้เสียดาย ไม่ได้เสียใจ เพราะฉะนั้นเลย อืม อยู่ที่คุณแล้วว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่าเอาจริงๆไหมดวงไปกันได้ยากด้วย เพราะดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับหัวกลับหางไปหมดเลยเนาะ ฟังแล้วอาจจะไม่ถูกใจนะคะ แต่อย่างที่บอกคือเราซื่อสัตย์กับคำตอบเนาะ มาดูกองที่สอง เสียดายและเสียใจบ้างไหม ว้าว Ten of Swords Upright งู Nine of Cups Upright อืม ใบสุดท้าย Ace of Swords Reverse อ่ะ อันเนี้ย ไม่ใช่แค่สำนึกอย่างเดียว ไม่ใช่แค่รู้สึกผิดแล้วก็เสียใจอย่างเดียว แต่เป็นทุกข์ด้วยที่ทำให้คุณเจ็บ ถึงขั้นเป็นทุกข์เลยนะคะ และไอ้การที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้อย่างน้อยๆเลยมันทำให้เขารู้ใจตัวเองว่า จริงๆแล้วเขามีความรู้สึกกับคุณ แค่เขาไม่กล้าบอกคุณตรงๆแค่นั้นเอง มันเป็นเรื่องความลับนะคะ ความลับเลยที่เขารู้สึกเขาเสียดายเขาเสียใจมาก ที่ทำร้ายคุณไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามดังนั้น มันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าคนคนนี้จะทนอยู่กับความทุกข์ที่ตัวเองแบกไว้ไม่ไหวแล้วสุดท้ายวันหนึ่งเขาจะมาบอกคุณตรงๆว่าขอโทษนะที่ทำให้เธอเสียใจ แล้วก็ด้วยเหตุผลต่างๆนานาอะไรก็ตามแต่ที่เขาจะสามารถยกขึ้นมาหรือแม้แต่จะกล่าวอ้างได้ เพราะฉะนั้นคำตอบของกองที่สองก็คือ รู้สึกค่ะ เสียดายเสียใจด้วย ทั้งสองอย่างรวมๆกันเลย เพราะฉะนั้นเลยนะคะ คลิปสั้นๆไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายเอาแค่คำถามแล้วก็ตอบมาแค่นั้น เพราะฉะนั้น มีวิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะคะ ไม่ดราม่านะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <laughs>